แล้วถ้าจะส่งเพลงให้เพื่อนอยากส่งเพลงอะไรให้เพื่อนของโปเตโต้
ส่งเพลงให้เพื่อนจะเอาแบบถ้าเพื่อนรู้สึกไงอยากรู้ก่อนเพื่อนรู้สึกยังไง เพื่อน hurt โอ้โหรักแท้ดูแลไม่ได้ เพราะบางคนมันมีรักแท้อยู่แล้วไง
อ่าอันนี้เพื่อน
แล้วมันดูแลไม่ได้
อันนี้เพื่อน
อันนี้ตัวเอง อันนี้เพื่อนนี่แกล้ง นี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่แกล้งนี่แกล้งใช่พี่
เพื่อน แล้วถ้าเพื่อนมีความรักครั้งใหม่เรา
เพื่อนมีความรักครั้งใหม่ก็ขอบคุณที่รักกันจริงๆก็ได้ ขอบคุณที่รักกันเนี่ยมันเป็นเพลงที่มีผมใช้กับพี่ก็ได้นะ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่รักผมไง เวลาผมพูดอะไรไม่ดีพี่ก็ตัดทิ้งให้ ถูกไหมล่ะ
ตัดออกอากาศ
เอาตัดออกอากาศนะ ตัดออกไม่แต่ว่าพี่ๆก็น่ารักกับผมไง พี่ๆนักข่าวก็น่ารักกับผมขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ใช้ได้ขอบคุณที่รักกันใช่ครับพี่
แล้วเพลงความรู้สึกตัวเองตอนนี้ล่ะถ้าให้ตัวเอง
จริงๆจริงๆความรู้สึกของตัวเองตอนนี้เป็นทั้งคู่เลยพี่ก็ทั้งเพลงนี้แหละครับทั้งขอบคุณที่รักกันแล้วก็บรรยากาศนะครับก็เหมือนใน TVC นะครับเพราะว่าเขาเอาเพลงเนี่ยมาทำเป็นเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันพิเศษนะครับโปเตโต้กับ Only Monday บรรยากาศกับขอบคุณที่รักกันแล้วก็ช่วงนี้ปลายปีละ สองเพลงนี้ก็เหมาะเพราะว่ามีแบบ festival เยอะไงใช่ใช่ครับพี่
อันนี้กี้ฝากว่าเราเป็น gen อยู่ตรงกลางระหว่าง gen โปเตโต้แล้วก็
ครับ
gen โอลิมันเดย์
ครับ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับจริงๆเนี่ยมันไม่มี gen อยู่แล้วถ้าเกิดเพลงนะครับเพราะว่า Music Connection นะครับเพลงก็สามารถเชื่อมต่อนะครับทุก gen เข้าด้วยกันได้อยู่แล้วเหมือนผมก็สามารถฟังเพลงรุ่นแม่ได้ แม่ก็สามารถฟังเพลงเด็ก Gen Z ได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเนี่ยช้างเติมเต็มทุกจังหวะดนตรีช้างเติมเต็มครับเพื่อนนะครับก็ Facebook TikTok ช้างเวิลด์นะครับ
ในฐานะเราเป็นคนใต้เป็นไงบ้าง
โอ้โหในฐานะเป็นคนใต้ใช่ไหมครับจริงๆผมเป็นคนนคร
กับข่าวที่เห็น
แต่ผมก็ผูกพันกับสงขลานะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยมีบ้านอยู่หาดใหญ่ เห็นข้าวนี่ก็ใจให้นะพี่เพราะว่าเวลาดู TikTok ดู Facebook ทุกวันนี้เห็นแต่ข้าวน้ำท่วมแล้วแต่ละบ้านมันเข้าหน้าสงสารจริงๆบางบ้านแบบข้อตัวนะคุณยายคุณยาติดอยู่ในบ้านหรือว่ามีม้ามีแมวเห็นคนร้องไห้อะไรแบบนี้ก็รู้สึกแบบ อยากให้น้ำมันลดลงสักทีก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์พนีเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกอุ่นใจบางอย่างนะครับที่คนไทยเนี่ยรักกันนะ เห็นไหมเวลาเกิดอะไรขึ้นนะทางไม่ใช่คนในวงการอย่างเดียวนะทางพี่ๆเพื่อนๆคนในวงการเนี่ยเขาก็พยายามทำอะไรก็ได้ให้ช่วยแบบพี่น้องคนใต้ใช่ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกกันมาที่เรา
ไม่จริงๆอะผมอะเป็นเด็กใต้พี่หาดใหญ่เนี่ยเคยท่วมหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดเพราะว่าหาดใหญ่เขาเป็นแอ่งกระทะครับพี่ใช่ครับแต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดหนักแบบหนักมากครับพี่
พอเห็นความร่วม
ช่วยได้ตอนนี้ก็คือจริงๆอ่ะเพจ Facebook ผมอ่ะอันนี้ก็จะคอยแบบเป็นกระบอกเสียงแล้วพี่บอกใครต้องการความช่วยเหลืออะไรครับพี่จะมีแอดมินคอยมอนิเตอร์นะครับแล้วก็โพสต์ตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้กำลังคุยกับคุณแจ็คแฟนฉันอยู่ว่าเราจะซื้อของ ไปบริจาคกันนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ขอน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเนี่ยส่งไปให้พี่น้องชาวปากใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นสงขลาหาดใหญ่สะเดาสตูลอะไรเงี้ยพี่
จะมีลงอันนี้
ใช่ครับลงพื้นที่อาจจะกลัวลงเป็นภาระเขาพี่ตอนเนี้ยจริงๆอยากไปนะพี่แต่กลัวไปแล้วไปเป็นภาระเขาเพราะเราก็ไม่ได้มีความสามารถในการช่วยเหลืออะไรนะพี่
ในฐานะคนใต้เห็นความช่วยเหลือถึงการเข้าความ
ครับ ครับ
ทางภาครัฐเนี่ย
ครับ
มันทั่วถึงไหมสำหรับ
จริงๆตอนนี้มันก็ยังไม่ถั่วทึ่งนะครับเพราะว่าเวลาดูเนี่ยบางทีพอช่วย พี่น้องเขาออกมาแล้วก็ไม่รู้เอาเขาไปไหวไหน ออกมาว่างไว้ตรงสะพานก็ยังไม่มีคนไปรับถ้าสำหรับผมก็ว่าตอนนี้คนยังหน่อยไปนะครับแล้วก็ยังไม่ถั่วทึ่งก็ต้องมีการจัดการทีนี้วันนี้นะผมว่านะ
หวัง
ก็อยากฝาก
แหล่งใต้เลยทีนี้
ภาครัฐยังไงบ้าง
อยากฝากภาครัฐยังไงบ้าง
ครับ
หลายๆองค์กร
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากให้กำลังใจชาวใต้
โอเค ได้ครับครับก็ข้อเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับชาวใต้ทุกคนนะครับเห็นแล้วก็ฮอดอู้จริงๆนะครับข้อให้นำรถไปไวนะครับแล้วก็ข้อให้ทุกคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือให้พวกพี่ทุกคนนะครับปลอดภัยครับผม
สุดท้ายวันนี้ว่า
สิ่งที่เมื่อกี้เราคิดว่าเราจะฝาก
ครับ
ช่วยไปผ่านหน่วยงานไหนคะ
ก็เมื่อกี้คุยกับคุณแจ็คแฟนฉันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อของนะครับแล้วก็ไปบริจาคนะครับเดี๋ยวก็จะมีการขอแบบพวกน้ำเปล่าอะไรเงี้ยครับพี่แล้วก็มีหลายคนนะครับที่ติดต่อมานะครับเดี๋ยวก็จะดูกันว่าช่วยยังไงได้บ้างครับ
แต่ว่าพี่นิกกี้ยังไม่โดนผลกระทบอะไรหรอก
อะไรครับพี่
ที่บ้าน
ที่บ้าน
ข้างใต้มีโดน
ของผมพี่น้องผมย้ายมากรุงเทพหมดแล้วครับพี่ใช่ครับไม่ย้ายมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อทันใช่ไหม
ผมมาอยู่กรุงเทพ20 กว่าปีแล้วครับพี่ ไม่ผมไม่มีญาติแล้วครับ ใช่ครับ
โอเคไหมวันนี้มาเจอเพื่อนวันนี้มาเจอเพื่อน
ได้ ครับ
วันนี้มาเจอเพื่อน
ครับ
วันนี้มาเจอเพื่อน
วันนี้มาเจอเพื่อนมาเจอแจ็คแฟนฉันไง
อะไรให้หมดอะไรให้หมด
มีใครบ้าง
มีใครบ้าง
เจอแจ็คแฟนฉัน
เติมเต็มคำว่าเพื่อนเพื่อนเรามีใครบ้างวันนี้
โอ้เพื่อนเราทุกคนเป็นเพื่อนเราหมด ทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดโปเตโต้โอลี่บันเดย์แจ็คแฟนฉัน
แก๊งสาว
ลีซอ
มีใครบ้าง
แก๊งสาวๆก็เพื่อนเรา
ใครบ้าง
ก็เพื่อนเราไม่แต่อีกคนยังไม่ได้เจอ
อ๋อ
อีกคนยังไม่มาเพราะว่าคนอื่นเข้ามาแต่งหน้าที่นี่
ใครอ่ะ ขาดใคร
อีกคนนึงเขาแต่งหน้ามาจากบ้าน
วันนี้ขาดใคร
ใครเรา
ถ้าขาดพี่ก็รู้ว่าใครเขายังไม่มา
ไม่รู้ ไม่งั้นคนนั้นยังไม่มาเราอยากให้เพลงอะไรของเขา
เขายังไม่มา
อยากให้เพลงอะไรเขาโปเตโต้เพลงของโปเตโต้สำหรับเพื่อนคนนี้
เพื่อนคนนี้เชื่อมเจนเหรอ ก็จริงๆขอบคุณที่รักกันก็ให้ได้ เพราะว่าคำว่าขอบคุณที่รักกันเนี่ยมันสามารถรักได้หลายรูปแบบนะพี่ถูกไหมล่ะแบบคนรักแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อน เพียงแต่เราเป็นแบบมีจิตไมตรีต่อกันอะขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ให้ได้ ใช่
เราอยากมอบเป็นเพลงหรืออยากจะร้องให้เขาฟัง
มอบดีกว่าถ้าร้องเดี๋ยวเพี้ยน <laughs> ใช่พี่ มอบต่อพี่ ไม่เก่งพี่เพราะยังไม่เจอ
ถ้าเจอ
ยังไม่เจอเลยนี่เรื่องจริงแล้วก็ยังไม่ได้คุยด้วยพี่ ยังไม่ได้คุยเจอได้เพราะว่า6ฉากก็เจอประจำ6ฉากก็เจอทุกเดือน
แสดงว่าวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเห็นว่าทักกันถูกไหม
อะไรนะพี่
มีโอกาสที่จะเห็นว่า
พี่ไม่เห็นหรอกผมอยู่ด้านใน พี่อยู่ด้านนอกยกเว้นพี่เข้าไป ใช่ใช่
เข้าไปเนาะ
ใช่ใช่พี่ ครับ
ก็คือจะไม่ได้เจอตอนทักกันเหรอ
โอเคไหมครับ อะไรครับพี่
จะไม่ได้เห็นตอนทักกันเหรอ
พี่ก็เอาถ้าพี่เข้าไปในงานไหมล่ะ
เอา
ถ้าเข้ากันไม่แน่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ต้องดูก่อนไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากแจ็คถ่ายแจ็คอยู่ตรงนี้
ได้
ฝากแจ็คถ่าย
ได้พี่ต้องดูไม่รู้เขาทักผมไหมนะทักแหละทักแหละ
ได้ เออ
ทักพี่ ครับขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะนิกกี้
แปดแป๊บนึงนะ อ่ะก่อนหนึ่ง
ครับ
แป๊บนึง